สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ แม่หมอขอแรงใจเนาะขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวาสนาสำหรับโชคชะตาของชาวมีนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปก่อนอื่นแม่หมอจะขอเริ่มต้นจากดาวเสาร์ค่ะที่เริ่มจากโคจรถอยหลังในลัคนาเกิดของคุณแล้วเนาะเรียกว่าตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะดาวเสาร์ก็จะเริ่มเคลื่อนที่ได้ช้าลงไปและก็ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นั้นก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวมีนนะคะช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะอ่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดทบทวนนะคะและก็พยายามมองหาสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงหลายคนก็จะเป็นจังหวะที่ชอบคิดถึงอดีตคิดถึงเรื่องเก่าๆบ่อยมากขึ้นนะคะแต่ในข้อดีเนาะชาวมีนคุณอย่าลืมนะคะว่าดาวเสาร์เขาทำหน้าที่เป็นดาวโชคลาภเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะเมื่อโคจรถอยหลังก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวมีนนะคะคุณมีโอกาสจะได้รับลาภผลเก่าๆเข้ามาเช่นกันนะคะเช่นอาจจะได้มรดกสินทรัพย์ต่างๆนะคะคือก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการพูดการตกลงกันไว้แล้วนะคะแต่ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับโอนจะได้เป็นเจ้าของในทางนิตินัยนะคะหรือบางทีค่ะชาวมีนถ้าหากคุณนะคะได้ไปเก็บกวาดบ้านช่องทำความสะอาดบ้านนะคะก็มีโอกาสจะได้เจอกับเงินที่เก็บไว้นะคะหรืออาจจะได้เจอลอตเตอรี่ที่เคยถูกรางวัลแล้วลืมไปก็ได้ค่ะดังนั้นแม่หมอแนะนำเนาะว่าในช่วงนี้นะคะคุณลองทำความสะอาดบ้านดูนะคะมีโอกาสจะได้เจอโชคเจอทรัพย์เจอของมีค่านะคะส่วนดาวศุกร์ค่ะที่โคจรโยกหน้าลัคนาเกิดของคุณถือว่าจะเป็นดวงดาวที่ส่งผลดีนะคะเกี่ยวกับเมตตามหานิยมและเสน่ห์ในตัวเองถือว่าช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามาหาชาวมีนค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะจะเข้ามาทักเข้ามาคุยทำให้ชีวิตของคุณจะไม่ค่อยเงียบเหงานะคะอย่างไรก็ตามนะคะปรากฏว่าในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎตรงนี้ก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวมีนนะคะคุณจะต้องไปวุ่นวายอาจจะต้องไปพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงและก็จะต้องระวังนะคะอาจจะมีเด็กหรือว่าคนที่มีอายุน้อยกว่าตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณนะคะเอาล่ะอย่างไรก็ตามค่ะในช่วงปลายปลายเดือนกรกฎาคมนะคะ ปรากฏว่าในดวงชะตาของชาวมีนจะมีดาวหลายดวงเข้าไปชุมนุมรวมตัวกันอยู่ในราศีมิถุนซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งของสินทรัพย์หลักทรัพย์บ้านครอบครัวก็ส่งผลทำให้ชาวมีนนะคะคุณจะมีความโดดเด่น ดวงดีนะคะในเรื่องของทรัพย์สินอสังหานับว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการซื้อหรือขายบ้านรถที่ดินต่างๆและก็แน่นอนค่ะว่าไฮไลท์ที่สำคัญของชาวมีนนะคะจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะเพราะว่าในที่สุดแล้วค่ะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรออกจากภพอรินะคะจะย้ายออกจากตำแหน่งอุปสรรคและปัญหาดังนั้นค่ะสำหรับใครที่ก่อนหน้านี้นะคะการเงินการหารายได้ของคุณมันตกต่ำย่ำแย่ยังไงเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสภาวะทางการเงินจะดีขึ้นเรียกว่าจะมีรายได้พิเศษรายได้เสริมเข้ามาหรือคุณจะดวงดีมีโชคนะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ support ทำให้คุณนะคะจะหาเงินหาทรัพย์ได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ดวงการงานดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานนะคะแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณนะคะช่วงนี้ยังโคจรเดินหน้าได้อยู่ในราศีมิถุนนะคะดังนั้นโดยภาพใหญ่แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าการงานธุรกิจการค้ารวมไปถึงการใช้ชีวิตประจำวันของชาวมีนยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะจะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จใครที่หางานสมัครงานนะคะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะสมหวังอยู่เช่นกันหรือถ้าหากคุณทำงานที่เก่าที่เดิมก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายอยู่นะคะส่วนดาวศุกร์ค่ะที่โคจรเข้มแข็งในสหัชชะนั้นก็เป็นโอกาสค่ะที่คุณอาจจะต้องไปทำงานกับคนหมู่มากนะคะหรือว่าหน้าที่การงานของคุณจะบีบบังคับเนาะทำให้คุณต้องไปคอยติดต่อประสานงานนะคะอาจจะต้องเดินทางบ่อยขึ้นนะคะและใครที่อยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานใดๆช่วงนี้อาจจะต้องอาศัยเพื่อนคนรู้จักหรือว่า connection ที่มีแนะนำเข้าไปนะคะทำให้คุณนั้นจะสามารถได้งานที่หวังนะคะส่วนดาวอังคารค่ะหลังจากที่ได้ย้ายราศีนะคะในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเมื่อดวงดาวย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดก็นับว่าจะมีส่วนทำให้คุณจะขยันมากขึ้นนะคะจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณอยากมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติและแน่นอนค่ะยิ่งคุณขยันคุณก็ยิ่งจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากลับมาถึงแม้ว่าโดยภาพใหญ่เนาะชาวมีนการงานธุรกิจของคุณมันจะดูยุ่งมีอะไรให้ต้องทำมากมายแต่ว่าในท้ายที่สุดก็ถือว่าคุณจะทำได้ดีจะสามารถทำสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่คุณวางไว้นะคะ ดวงการเงินก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมแม่หมอต้องบอกกับชาวมีนนะคะว่าเป็นช่วงที่ดวงการเงินของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าดาวการเงินของคุณยังโคจรเป็นอริกับดวงชะตานะคะถือว่าเป็นช่วงที่หาเงินได้ยากนะคะการเงินค่อนข้างฝืดนะคะหรือคุณจะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามานะคะหาเงินเข้ามาได้ก็จะต้องจ่ายออกไปจะต้องเสียเงินอยู่เสมออย่างไรก็ตามค่ะเมื่อคุณผ่านวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะกลับมาพลิกฟื้นจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งเงินทองที่มันไม่ควรจะเสียไปนะคะในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าจะลดลงไปมากนะคะเมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือนและมันก็จะทำให้คุณสามารถบริหารจัดการในเรื่องของรายได้ให้ดีมากขึ้นนะคะและสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าจะทำให้สภาพคล่องความหมุนเวียนทั้งหลายมันจะมีความลื่นไหลที่มากกว่าเดิมและก็ด้วยมาตรฐานความเป็นมหาจักรของดาวอังคารตรงนี้แม่หมอมองว่าจะช่วยหนุนนะคะทำให้ชาวมีนเนาะมีโอกาสจะได้โชคก้อนใหญ่ได้เงินก้อนโตหรือจะมีโชคดีจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางครั้งบางทีคุณก็มักจะมีจังหวะดีๆทางการเงินเข้ามาอยู่นะคะเช่นหากทำธุรกิจก็จะมีกำไรงามหรืออาจจะได้เงินได้ทรัพย์แบบเหนือความคาดหมายและบางคนนะคะในช่วงปลายเดือนนี้ก็มีโอกาสจะได้ทรัพย์จากความรักความเสน่หาจากเพศตรงข้ามก็ได้นะคะ ดวงความรักดาวศุกร์ก็โคจรเป็นปฐุมเกณฑ์โยกหน้าลัคนาเกิดนะคะก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของความมีเสน่ห์นะคะต่อผู้คนรอบข้างรอบตัวเรียกว่าชาวมีนช่วงนี้คุณจะดูน่ารักสดใส ดูน่าดึงดูดใจนะคะก็ทำให้ในหลายคนนะคะก็มักจะมีคนเข้ามาทักทายเมสเสจมาหา inbox มาหานะคะอย่างไรก็ตามคุณอย่าลืมค่ะว่าดาวศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสริมเสน่ห์ก็จริงแต่ปรากฏว่าดาวพุธดาวความรักของคุณจะโคจรถอยหลังนะคะเอาล่ะแปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ยังไงเจ้าชะตาจะต้องระวังปากจะพาซวยนะคะปากจะสร้างปัญหาหรือการที่เราไปขุดคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมาเป็นประเด็นนะคะก็จะทำให้ สถานการณ์ความรักของคนที่มีคู่มีแฟนช่วงนี้มันจะดูอึดอัดนะคะมันจะเต็มไปด้วยความขุ่นมัวในหัวใจนะคะ ดวงสุขภาพช่วงนี้ถือว่าชาวมีนอาจจะต้องใส่ใจอาจจะต้องระวังนะคะในเรื่องของบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงค่ะที่นับว่าจะสร้างปัญหาให้เกิดกับคุณก็ได้เช่นลูกหลานอาจจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะบางคนน้องหมาน้องแมวอยู่ๆจะหลงจะหนีหายไปจากบ้านก็ได้นะคะ ส่วนตัวของคุณเองก็ถือว่ามีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินนะคะระวังจะไปเจอกับอาหารที่ไม่สะอาดจนทำให้คุณท้องร่วงท้องเสียหรือว่าอาหารจะเป็นพิษก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากท่านใดนะคะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิมห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ